พี่ได้เท่าไหร่
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
พี่ห้าร้อยใช่ไหม
ฮะ ฮะ เอ๊ะเอาเอาสองพันดีกว่าสองพันดีกว่า ไหวปะสองพัน
เอ่ออะไรนะ
สองพัน
อ๋อเหรอเออได้ได้พี่ได้ไหวไหวผมมีสี่พัน
ไหวปะ ห้าวินห้าวิน ได้ได้ได้ฮะ
ได้พี่ได้ ไม้หนึ่งมีสองนะพี่
มีสองไม้หนึ่ง
ได้พี่ได้ได้
โอเค สองพันเว้ยบันเจี๊ยบบันเจี๊ยบ ได้ได้ก็บิด ไปรอเชี่ยเลยไป
อ่า
เอาพ่อมึงอีวิน
ครับ แล้ว
ไอ้เชี่ยไป เอาไม่เลย โอโตมีดก่อนละกู เฮ้ยกูแทงเขาทำไมเนี่ย เอ้า กูเองถอดเสื้อเธอเฮียแม่งหลงวะ เอ้า ทำไม เช็คปิงเช็คเช็คปิงเช็คปิงเช็คปิงเช็คเช็คได้เช็คได้ เอ้ยมันเช็คปิงได้ไหมเนี่ย ไหวไหมนี่สองหนึ่งมีมีด้วย ยังไง แฟร์คือกูไหม <laughs> เปิดปิงให้สมนี่ คือกูอะคือกูอะ <laughs> เอ้าโนแต่ตายเลย แตกไหม ไปเกินไปเกิน รู้มือไหมนี่ ตั้งสองพัน ตั้งสองพันนี่ สองพันนี่เหี้ย เอากดผิดกดผิดกดผิดไอ้สัตว์กดผิดกดผิด เออฮะ เอ้า แป๊บนึง อะไรวะกูเตะซบให้มันเถอะ ตาย เจอขบวนนรก เจอขบวนนรก เจอขบวนนรกเว้ยหวานเจี๊ยบเดี๋ยวกูไอ้เช่นนี่บิดเหมือนไอ้เช่นนั่นน่ะเมื่อกี้แม่งก็เจอบิดมาแล้ว เคย เออบิดกูได้บิดกูได้คลิปลง TikTok อะตอนเนี้ย สวยไม่โดนกู โอ้ย เดี๋ยวแม่งไม่โดนกู เฮ้ย แทงพืช หน้าหลังหน้าหลังหน้าหลัง เอ้ย เฮ้ยมันทึกอย่างวะอีก
ของของติดพี่ของติด
อ๋อเล่นไม้ทำเพี้ยอะไรอ๋อ หน้าหลัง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  ไม่ตายก็ไม่รู้ไป อุ้ย เอ้า เอ้า พ่อมึงสองหนึ่งเอามันไม่ลง หนึ่ง กูที่ไปท็อปตายเมื่อกี้เนี่ย ถ้าเกิดก่อนแล้วหนึ่งเท่าเนี่ย มันได้สองใช่ไหม ไอ้เหี้ยตัวเดียวมันไม่ลงกูงงเลยเหี้ย เอาดิ โอ้ มันเจ้า ไม่ใช่ละ เฮ้ย ทำไมพวกพี่ว้ากันจังอะ ฝึกของเน็ตก็แม่งมั้ยหรอ เปิดสักสองสามร้อยอะดูดีดูดีโคตรฟ้าพ่อมึงเนี่ย ไม่รู้อะไม่รู้ละกูขออนุญาตเลยเปิด สองร้อยนะ มา แล้วมึงอีโมว่ะ เวียนเอ้ย เอ้าไอ้เหี้ยดำแม่งไหนล่ะ ป่ะมึงเล่นของแล้วกูเนี่ยขออนุญาตเล่นของคืนเด้อ ไอ้เหี้ยนี่ยืนนิ่งเปิดของอะกูว่ะ เชื่อเลยเปิดของแน่ๆ เอาโทษที เอาเหี้ยสองตัวรุมกู ไม่ต้อง มีประโยชน์พ่อ กู กูยีโมไอ้เหี้ยนั่นแม่งภาพภาพภาพ กองเชียร์เว้ยกองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์ โอ้ยควยเอ้ย สี่หนึ่งเลย เอ้ย สี่หนึ่ง รู้มือนะ เออ กูสามร้อยแม่งไอ้เหี้ย คิวแผนคิว แผนคิว แผนคิว ไหวมึงดูดิมันเปิดของยับเลยดึงนี่ เอ้า ปะลูมือ อันเนี้ย เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องมายึด เตรียม เตรียมไหม ไหวไหม สองหนึ่งอะไร เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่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 ง ไปร้านไหนดีกว่านะ แม่งทั้งสองพันเพชรใครจะจ่ายไว้ไอ้เหี้ยกูไปแล้วครับสวัสดีครับท่านผู้ชม <laughs> ไปละ